สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าเทิงนะครับผมวันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับผมวันอาทิตย์ ผมก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าหมายครับ เป็น หมายที่ไม่เคยไปครับมีเพื่อนแนะนำมานะครับเพื่อนฝูงกันนี่แหละนะครับผมแนะนำมาบอกว่า บ่อเนี่ยเป็นบ่อร้างนะครับผมนะปลาเยอะมากนะครับ ไม่มีใคร ไปลองตกเลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะ ขออนุญาตเจ้าของเขานะครับผมไปตก หมายนี้นะครับเป็นบ่อตกปลานี่แหละนะยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับก็อยากจะไป ทดสอบดูก่อนนะครับผม โอเคอ้าวนายเอกไปละนายเอกไปแล้วครับผมกำลัง รอนายเอกครับผมนะ นายเอกมาพอดีเลยนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยครับผม ไปท่านไปแล้วไปแล้ว โอเคไปลุยครับผมนายเอกกับ พรรคพวก ไปละ ลุยครับผม ไม่ไกลครับผมอยู่ ใน ตัวเวียงเทิงนี่เลยนะครับในเขตเวียงเทิงนี่เลยนะครับผมเป็นบ้านสวนนะครับผม นะเป็น ที่ร้างนะครับผมเดี๋ยวจะไปลองดูนะครับผมว่าเราจะเจอไหมนะครับผมโอเคไป โอ้ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับผมนะลักษณะหมายนะครับผมลักษณะหมายนะครับก็ประมาณนี้ครับผม สระล้างครับ โอเค เดี๋ยวหาที่ลงก่อนนะครับผมนะต้อง ทำหมายก่อนนะครับ <laughs> เป็นรกมาก โอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูครับผม ว่าจะ เจอตัวหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมได้อยู่หมายแล้วนะครับเราก็จะตกแบบว่าวิธีเดิมนะนายเอกอ้าวนายเอกทักทายกล้องหน่อยฮะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานก็โอ้โหสุดยอดมากที่อ่างตาดควันนะครับผมนายเอกโชว์ผลงานได้ดีมากวันนี้ก็มาลองบ่อนี้ดูนะครับผมนะ เขายังไม่เปิดเป็นทางการนะครับผมเจ้าของเขาบอกนะครับผมนะก็ให้พวกผมมาลองดูก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวต้องมาลุ้นดูครับผมนะ ว่า จะเป็นยังไงวันนี้เราจะตกสไตล์เดิมนะครับตกแบบทิชชู่เหมือนเดิมนะครับผมนะ นายเอกลองเลย เทสกล้องหน่อยนะฮะ ลองดู ตรงนั้นใช่ไหม
ตรงนี้แหละ
นี่ครับก็ลองมาเทสดูนะครับผมว่า จะมาหรือเปล่านะครับ
ดูก่อนว่าเป็นยังไง วันนี้มาตั้งเหรอคิดดู เกี่ยวยาก
ค่ะ
ไปแล้ว โดไปแล้วนะ
เหงาแล้วไปพุ่นแล้ว
โอ้
มาแล้ว
โอ้ยหลุด มัน
จะได้สิ
ไม่มีเงี้ยงครับ เบ็ดมันไม่มีเงี้ยง <laughs> มันก็เลยแบบว่า
เนี่ยป่าบาเจ็บ ถ้าใส่เงี่ยง
เซฟปลาด้วย
ป่าเจ็บ
ตกทิชชู่ครับผมท่านผู้ชมนะครับ
เราไม่ได้เอาทุ่นหน้าตั้งมา ลืม
มันเป็นการตกปลาที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ค่อยมีอุปกรณ์ที่มันยุ่งยากแค่มี สาย อุปกรณ์สายหน้านะครับผม ขอเบ็ดนะครับผมก็ตกได้เลยนะครับผม ทุกหมายนะครับ
ไปแล้ว
โดน
ที่สายผม
เนี่ยท่านผู้ชมปลาดุกไซส์นี้ครับผมสุดยอด
เยี่ยม
เอกโดน มันมีแต่ปลาดุกครับผมท่านผู้ชมปลาดุกครับเยอะมาก นะ ก็ไม่ทันได้ตั้งทุ่นนะครับผมนะตั้ง ใส่ ไม่ทันได้ พาดทิชชู่เลยนะครับมันก็ กินเลยนะครับผมนะ
แล้ว
ก็ ถือว่ามาเทสด้วยนะครับ อยากเน้นปลาเก็ดมากกว่านะครับผมนะ
ได้สิเอามันยุบ ได้สิ
แต่เอามานี่เป็นของดู
เอามุกกับมาแก้วมี
ของ
เอาไหมท่าน เอาไหม
ไม่ วิทย์ไม่อยู่ครับผม <laughs> โอ้โห ยากเหมือนกันนะปลากินดีครับผมแต่วิทย์ไม่อยู่ครับผมนะ
อืม
เนี่ย ก็มีอะไรดี
เราดูปลาอย่างอื่นกัน ที่ไม่ใช่ปลาดุกเนาะ มาทันเนาะ
เอาดู
โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเลยมาได้ตัวขึ้นติ่งยำหน้านี่ เอากะ
ลงไปก็แดกเลยครับผม
ไม่ได้ลุ่นว่าที่นี่ ไม่ได้ คาดผมยังไม่มีความคาดหวังเลย ปลาดุกอีกแล้ว
ปลาดุกครับผมโอ้โหสุดยอดนะ
ปลาลูกตัวเหมือนเดิม
วันนี้นะป้าเต้าได้ปลาเยอะนะที่ป้าเต้านั้นไปตกปลาเหล็กอะไรไม่
เออ แต่ขอกินหน่อย
วันนี้นะเทิงจะ สัก2 โลก็พอนะครับผมนะ วันนี้มาทดสอบเหยื่อน้าเอกด้วยนะครับผมนะที่ มีท่านผู้ชมนะครับสนใจถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับน้าเอกจะทำขายไหมเนี่ย ท่านผู้ชม
ทำดิ
ถามมาเยอะเลยว่า ช่วงที่ไปทริป ห้วยยางขามอ่ะ โอ้น้าเอกดังมากสุดยอดนะ
อีกไม่นานเจอกัน
โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็วันนี้ก็เอา นะไฮเกต สูตรน้าเอกนะครับมาทดลองนะครับ
เทสจนมันผ่านก่อน
รู้สึกว่า จะเจอแต่ปลาดุกนะครับผมนะ
ปลาดุกยังไง
เราจะตามหาปลาเก็ดนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นบึกหรือว่าเป็น ปลาในนะครับ ปลายี่สกนวลจันทร์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ
อ๋อ บอกว่า
เจอแต่ปลาดุกนะครับผมปลาดุกฝูงปลาดุกเข้ากินนะครับผม
กินเบียร์อยู่เหรอ แต่ว่ามันต้องกด
ตอนนี้นะ
วะเนี่ย
โอเคเดี๋ยวต้องมาลุ้นดูนะครับว่าเราจะเจอปลา
ป้าเต้า
ไปเยอะ
เก็ดหรือเปล่านะครับผม
ฮะ
นะ แก้นะใส่นี่ แก้หอมใส่นี่ไปแก้อย่างแอนเต้
ดอกเตอร์
แก้แล้วตัวจะกินจะได้
ดอกเตอร์ ปลาดุกแล้ว
แก้ยังแม่นี่กะ
นี่นะ
เออแก้เหมือนยาแม่
นี่แบบมีกาพอมาแข็งแล้ววะ
ต้นหอมก่อน
หันเกมใหม่มั้งเด้อ
ผมไม่ใช่เนี่ย
โอ้คุณตันตั้งไปบัดนี้
เอา
วิ่งที่ โอ้ย
น้าเอกน้าเอกน้าเอก
โคตรโหนะครับ
โดนน้าเอกโดน โอ้สวย
สวยๆเอา
ว้าว ปิ้งให้เด็กอ่ะ ปิ้งให้เด็กๆนะโอ้
มกงามนะเต้นี่ที่แม่ยืนนี่มกงาม
เขาบอก
เออแต่ก็ฟิวนี้ เอาก็
งามพอพี่สวยงามพอเออ
เดี๋ยวฟิวเนาะ นี่ก็แต่ก็ฟิว
สุดยอด
นี่อ๋อ
โดนสองขอเลยครับผมนะท่านผู้ชม
ใส่ย้ำแล้วไปแล้ว โอเค
เอา น้าเอกโดนก่อนเลย
กำสายกำกันล้อได้
แบบนี้ อยากให้มัน
ปลานินปลานิน
เอาไหม
ถ้าจะไปแฝงแดดเดียวก็นี่เล็กอีกขอแฝงนี่
สวยสวยสวย
มันหมดอยู่ใส่นี่แล้ว
เอาไหมล่ะ
ฮะ บอก ตายแล้วกันนี้
กล้าได้ปะนิน เมียบ่นแล้วครับเบื่อแล้วปะนิน
ปลาอะไรเอ่ย
นิน ปะนินเข้าแล้วครับ
ป้ามันอ้วนๆอ่ะมอกอ่ะ
ปลานิลก็มาครับผมท่านผู้ชมนี่ฮะ
ติดแล้ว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 
โอ้
มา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 
นาแพทโดนอุ้ยสายวิ่งเลย อุ้ย
ไป
ไงก็ว่า
ใหญ่แน่เอากระชังไปสวิงสวิงโอ้
เต้านั่นเนาะ ตักตีกลางนะตัวน่ะ
โอ้โหโอ้โห
เรางัดมากัน
งัดออกมางัดออกมา
หันตัวกัน
ใหญ่อะ
ปล่อยไปก่อนสิเดี๋ยวปล่อยไปก่อนจะเข้าโค
ตัวใหญ่บ่
โอ้ใหญ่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  ใหญ่
มา
มาสวิงสวิงสวิง
เต้า
โอ้จี27น้อยแต่บ้านนี่สวายกันไอ้
คุ้มเลยคุ้มเลย
สวายแปลกยี่จุ่มเลยบ้า ไม่หวานไหมบ่
บอกมันจะเดี๋ยวมันจะสะดุ้ง
นี่ฮะนาแบทโดนแล้วนะครับผม
ไหนไง
ไซส์ใหญ่มากนะครับผม
ป้าพอจีบเนาะ
น่าจะไซส์ใหญ่ เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าเข้า ขึ้นหรือยังขึ้นหรือยัง
มาแล้วเริ่มเห็นตัวแล้ว
ไหน
ไปไหน
โอ้ย
ห้ามเอาติดนะห้ามติดนะ
อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ดูไง
โอ้โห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 
เข้าโคแบทเข้าโค เข้าโคไปละ
โอ้โห
แต่ละได้กันเลย พี่อย่างไว้พี่อย่างไว้พี่อย่างไว้
เออไปย่างไปย่างย่างนะคะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวตัวใหญ่ออกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ดึงดินออกมาแหละ
โอ้ยปะเก็ตปะเก็ตนวลจันทร์
เฮ้ย นวลจันทร์ใหญ่
ระวังระวังระวังนะ
ตักเจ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 ตักมาถึง
เข้ามาไหมเข้ามาไหม
โอ้
อย่าระวังระวัง
เดี๋ยวเอาหญ้าลงฮะ
อยู่ไหนแล้ววะ
อยู่ปืนนี่ อยู่ปืนนี่ได้กัน ติดอยู่ปืนหญ้าปืนนี่
ระวังมันสะดุ้งนะเต้า
เดี๋ยวกัน นี่หันตัวละหันตัวละ อ่ะตัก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 
มาแล้วครับไซส์ใหญ่
โอ้โหน้าแวดโดนครับผม ตัวนี้น่าจะโอ้โห
4 โลเนาะ 4ขึ้น
มาหน้ามาจ่องกับน้าเทิงครับมาเทสดูเฉยๆ
นี่ โอ้สุดยอดมากนะฮะได้อัดเลย นะเยี่ยมเลยครับ สุดยอด
ครับผมอันนี้เหยื่อของน้าเอกนะครับ
เอกฟิชชิ่งนะครับผมไหนนายเอกอยู่ไหน
จริงๆครับ พอดีมาเทสกับน้าเทิงด้วย
<laughs> เจ๋งเจ๋งครับผม
ครับผม
โอ้โหสุดยอด
เหยื่อแปลกๆแดกทุกปลา
<laughs> โอ้โหจังเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมนะก็ถือว่าสนุกนะครับ ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับก็เชิญได้นะครับที่นี่นะครับผมนะก็ มาสนุกตกปลาได้นะครับ ปลาหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลานิลนะครับ ปลาสวายปลายี่สกนวลจันทร์นะครับ <laughs> วันนี้ผมเจอแต่ปลาดุกแล้วก็ปลานิลนะครับก็ถือว่าโอเคนะได้ ไม่เยอะนะครับ ก็ตกปล่อยไปเยอะนะครับผมนะ วันนี้เขาก็คิด ช่างออกนะครับน้าเธอก็จัดไป โลกว่านะครับผม ก็ให้ยายเขาร้อยไปเลยนะครับผมเอาไปเยอะนะครับ ก็ สนุกครับ <laughs> วันหยุดพักผ่อน เจอกันใหม่ทริปหน้าครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมทริปนี้สวัสดีครับ